ในตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่ 3 ของการคำนวณภาษีนิติบุคคลครึ่งปี หรือภงด51นะคะ ถ้าย้อนไปก็คือว่าเราพูดถึงผู้มีหน้าที่ยื่นแบบภาษีภงด51 ใครมีหน้าที่ต้องยื่นบ้าง แล้วก็ยื่นเมื่อไหร่ ยื่นที่ไหน ใช้แบบภาษีอะไร คำนวณอย่างไรนะคะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาดูกันถึง เงื่อนไขของสรรพากรนะคะ หลังจากที่เราคำนวณออกมาได้แล้วเนี่ย ว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขอย่างไรนะคะ เงื่อนไขของสรรพากรนะคะ มีว่าประมาณการที่เราคำนวณได้ ถ้าต่ำกว่ากำไรสุทธิที่เกิดขึ้นจริงในปีเดียวกันเกิน 25% จะต้องเสียค่าปรับ 20% จากภาษีที่ชำระกลางปีต่ำไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประมาณการกำไร ประมาณการกำไร เท่ากับ 100 บาท บางคนบอกทำไมไม่ใช้ตัวเลขที่เยอะกว่านี้ มันเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคือตัวอย่าง มันไม่ใช่เรื่องจริง เราก็เอาที่มันง่ายๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ กำไร ที่เกิด ขึ้นจริง คือ 150 บาท นะ กำไรสูงกว่า กำไรจริง ประมาณการกำไรขอโทษที ประมาณการ กำไร ต่ำกว่า 50 บาท อันนี้ก็คือประมาณการ กำไรต่ำกว่า 50 บาท 50 บาท ก็คือ เทียบเป็นประมาณการ กำไรต่ำกว่า กี่เปอร์เซ็นต์คะ 50นะ50หาร100หารด้วยตัวนี้นะคะ เท่ากับ 0.5 ใส่เปอร์เซ็นต์ 50% แสดงว่าต่ำกว่าที่สรรพากรเขาบอกว่าเป็นเงื่อนไขที่ จะต้องไม่เสียค่าปรับ 20% เงื่อนไขบอกว่ายังไงดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เงื่อนไขบอกว่ากำไรสุทธิที่เกิดขึ้นจริงในปีเดียวกัน เกิน 25% จะต้องเสียค่าปรับ 20% นะ ทีนี้ จากตรงนี้ จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ จากตัวอย่างอันนี้ก็คือเกินและ 25% ก็คือเกินมา 50% ผลก็คือ จะต้องเสียค่าปรับ 20% 20% คิดมาจากไหน 20% ก็คิดมาจาก ภาษี ที่จ่ายกลางปี ภาษีที่จ่ายกลางปีนี่ก็คือเอามาจาก100บาทใช่ไหมคะ เอามาจากประมาณการกำไร100บาท ตัวนี้ ภาษีสมมติว่าเป็น 20% นะคะ 20% เป็นภาษีเท่าไหร่ 100คูณ 20% เท่ากับ 20 บาท อันนี้คืออัตราภาษีนะ หารสองอันนี้มันคือภาษีกลางปีนะ ก็คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ของภาษี ของภาษี ทั้งปี อืมก็เท่ากับ10 บาท อย่างนี้นะคะ ทีนี้มาเทียบดูซิ อะย้ายมาว่าตรงนี้นะ ภาษี ที่เกิดขึ้นจริง นะคะก็คือจากกำไร ที่เกิดขึ้นจริง มัน150 บาท นะคะอัตราภาษี ก็เข้าสู่เดิมเลย เดี๋ยวขออนุญาตก็ อืม อัตราภาษีก็20 เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะคะ แล้วก็ภาษีที่จ่ายกลางปีเนี่ยมันก็คือ30 บาท ครึ่งหนึ่งของภาษีทั้งปีก็คือ15 บาท อย่างนี้ เท่ากับว่าเราเสียภาษีกลางปีต่ำไป5 บาท ไม่งงนะคะ โอเคแล้ว คำนวณแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้า ปีที่แล้วขาดทุนนะคะ เราจะต้องเทียบ ระหว่างประมาณการกำไร ที่เกิดขึ้น ระหว่างประมาณการกำไร กับกำไรที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นนะคะ จะเทียบเอามา เอาจากปีที่แล้วมาไม่ได้นะคะ อ๋อเดี๋ยวสิอย่าพึ่ง ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะเสียค่าปรับ 20% ใช่ไหมคะ เราก็ต้องประมาณการกำไร ให้มากกว่าปีปัจจุบันนะคะ ให้มากกว่าปีที่แล้วนะ ตามภงด50นะคะ ก็จะไม่มีค่าปรับจากการที่ประมาณการต่ำไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้หยิบภงด50มาดูก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ประมาณการกำไรเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าปีที่แล้ว โอเคไหมคะ ข้อควรระวังก็คือถ้าปีที่แล้วขาดทุน จะนำข้อผ่อนปรนที่ว่ากำไรปีที่แล้วปีนี้สูงกว่าปีที่แล้วมาใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเทียบกับกำไรที่เกิดขึ้นจริงในปีเดียวกัน วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ครั้งหน้ามาดูเรื่อง ข้อควรระวัง ในการทำภงด51นะคะ สวัสดีค่ะ